พระราชสังวรญาณ หรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย อริยสงฆ์แห่งวัดป่าสาลวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ผู้มีตำนานชีวิตที่สุดรันทดเจ็บปวด หลังพ่อและแม่ได้เสียชีวิตลง ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตั้งแต่อายุสี่ขวบ กำพร้าพ่อแม่ไม่พอ เคราะห์กรรมยังกระหน่ำแทบเอาชีวิตไม่รอด เคว้งเหมือนเรือที่ถูกปล่อยทิ้งกลางทะเล แม้จะมีคุณปู่มาช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ทัน แต่ก็ไม่สนิทใจ แตกต่างกับการอยู่กับพ่อและแม่มากมายนัก แตกต่างจากเลือดเนื้อที่แบ่งสรรปันส่วนกันมา อยากได้เสื้อผ้าสวยๆใส่อย่างเหมือนคนอื่นก็ไม่กล้าออดอ้อน ทุกอย่างแล้วแต่จะเมตตา แต่ละวันทำแต่งานและงาน จะว่างก็ตอนนอนเท่านั้น ความเป็นเด็กไม่มีสำหรับพุทธผู้น่าสงสาร อยากเล่นสนุกกับเพื่อนบ้านตามประสาเด็กก็ไม่กล้า เกรงใจปู่ย่าผู้ให้ที่อยู่อาศัย และให้ข้าวให้น้ำกิน ต้องอยู่อย่างเจียมตัว ความบอบช้ำในจิตใจนั้นใครจะรู้บ้าง ความเป็นลูกกำพร้าทั้งพ่อและแม่ ความลำบากยากจนแสนสาหัส สองอย่างนี้มารวมอยู่ที่เด็กชายพุทธคนเดียว แบกรับมาเป็นเวลานาน จนทำให้ชีวิตที่ถูกหล่อถูกหลอมมีความแข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆอีกแล้ว จะต่อสู้ในทุกเส้นทางของการดำเนินชีวิต ไปสู่เป้าหมายแห่งปณิธานอันงดงามและบริสุทธิ์ คือเกิดมาแล้วต้องสร้างความดี ความประเสริฐให้กับโลก โดยคติที่ว่าความดีไม่ได้สร้างด้วยเงิน ความดีความประเสริฐเกิดขึ้นที่ใจ ปริยัติธรรมคือการเรียนรู้ในหลักธรรมจากตำราที่ปราชญ์บันทึกไว้ การปฏิบัติภาวนาคือการใช้ความเพียรค้นหาดวงธรรมด้วยตัวเองจากธรรมชาติ สองอย่างนี้ควบคู่กันไป เมื่อมีปริยัติก็ต้องมีปฏิบัติภาวนา คือการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เห็นด้วยตัวเองทุกอย่าง ไม่ว่าที่ตรงนั้นจะเป็นป่าช้า ป่าดงดิบภูเขา เถื่อนถ้ำ ที่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่า ผีสางนางไม้ เปรต อสุรกาย เหล่านี้คือแหล่งธรรมอันควรค้นหา เรียนรู้ธรรมอันประเสริฐอยู่ในแหล่งธรรมชาติ ชีวิตแต่หนหลังของหลวงพ่อพุธ เด็กชายพุธหรือนายพุธอินหา เกิดเมื่อวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ หมู่บ้านชนบท ตำบลหนองหญ้าเส้ง อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี จากครอบครัวของนายพรและนางสอนอินหา ซึ่งมีอาชีพทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไป เด็กชายพุธเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อแม่ เกิดมาไม่ทันไร แม่ก็เสียสติเหมือนตายจาก อีกไม่นานพ่อก็ตายไปอีกคน ตอนนั้นพุธอายุเพิ่งจะสี่ขวบ เด็กน้อยอายุขนาดนี้ขาดทั้งพ่อและแม่ ชีวิตและอนาคตแสนจะมืดมน ไม่ต่างอะไรกับเรือที่หางเสือหักสะบั้นลง ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยว ไม่สามารถบังคับให้ลอยลำไปตามทิศทางที่ต้องการได้ อาจจะพาชีวิตดิ่งลงสู่ห้วงมหันต์อันตรายได้ทุกวินาที พุธเองก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไร มีคนถามหลวงพ่อพุธเกี่ยวกับอดีตก่อนเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์อันประเสริฐแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความเป็นมาอย่างไร หลวงพ่อท่านตอบแบบไม่อายอดีตที่แสนรันทดของท่านแต่ประการใดว่า หลวงพ่อเป็นเด็กขอทานกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่อายุสี่ขวบ อาจจะเคยไปทำกรรมพรากชีวิตสัตว์ไว้ จึงเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็ก เป็นคำตอบของหลวงพ่อพุธ จากนั้นท่านก็ลำดับเรื่องราวชีวิตของท่านแต่หนหลังให้ฟัง โดยท่านเองได้ออกตัวคนว่าท่านฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง วาสนาของเรา มันอาศัยบุญกรรมเป็นเครื่องตกแต่ง บุญหมายถึง กรรมดีลิขิต บาปหมายถึงกรรมชั่วลิขิต ชีวิตจึงมีทางเดินของชีวิต โดยอาศัยดีชั่วแสดงเหตุผลการก้าวเดิน เราเกิดมาเหมือนชีวิตมันไม่สมบูรณ์ แต่มันก็สมบูรณ์ตามบุญกรรมที่ตกแต่งมาด้วยความเป็นธรรม กรรมจึงไม่เอ็นเอียงตามใครต้องการ แต่จะเดินตามกรรมดีกรรมชั่วที่เรากระทำเท่านั้น หลวงพ่อพุธเล่าต่อว่า พอเราเกิดมาได้ไม่นาน พ่อและแม่ก็ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับมา แต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ที่นำมาเล่าให้ฟังนี้ รู้มาจากคนเฒ่าคนแก่ที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเมตตาเล่าให้ฟังดังนี้ พอคลอดเราออกมา โยมแม่ก็กลายเป็นคนเสียสติไปเลย คนอีสานเรียกคนเสียสติว่าคนไม่เต็มบาท หรือบ้าๆบอๆ พูดจากันไม่รู้เรื่อง ส่วนโยมพ่อนั้นเป็นไข้มาลาเรียตาย ตอนที่พาพวกเราหนีมาอยู่แก่งคอย ซึ่งตอนนั้นอายุได้สี่ขวบ พวกญาติญาติทางโคกพุทธาเห็นว่าโยมพ่อของเราได้เสียชีวิตไปแล้ว โยมแม่ก็เสียสติไม่อาจจะเลี้ยงให้ได้ดี เป็นชีวิตที่น่าเวทนาสงสารยิ่งนัก ก็เลยออกอุบายพาหนีจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี การเดินทางคราวนั้นเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เนื่องจากการเดินลอนแรมลัดป่า ฝ่าดงหนาทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตรายต่างๆ การออกเดินทางลอนแรมในป่าเป็นเวลานานต้องเตรียมเสบียงอาหารให้เพียงพอสำหรับการเดินทาง ถ้าข้าวปลาอาหารหมดกลางทาง ก็อาศัยขอข้าวก้นบาตรพระตามวัดในหมู่บ้านกินบ้าง ขอชาวบ้านตามหมู่บ้านที่เดินทางผ่านกินบ้าง สมัยก่อนคนเขามีน้ำใจ ขอข้าวกันกินได้ ไม่ต้องซื้อเหมือนยุคนี้ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คำว่าน้ำใจรู้สึกจะมีน้อยมาก เสบียงอาหารที่เตรียมมา มีข้าวสาร บังปลาล้า คือเอาปลาล้าใส่กระบอกไม้ไผ่ ส่วนช้อนก็หาเปลือกหอยจิบจี้ ซึ่งมีลักษณะคล้ายหอยกาบ มีอยู่ตามแหล่งน้ำจืดทั่วไป คนอีสานนิยมเอามาต้มจิ้มแจ่ว ใช้กะลามะพร้าวเป็นถ้วยชาม ในระหว่างทางนั้น หลวงปู่สุวรรณและหลวงปู่สงฆ์ ผลัดกันอุ้ม พอเหนื่อยก็หลอกให้หลงวิ่งเล่นบ้าง มีผลไม้สุกที่ออกตามป่ามาล่อบ้าง ตามข้างทางเดินมีต้นตูมกา ซึ่งผลคล้ายมะตูม มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกัน ปู่สองปู่ก็เอามาให้เล่นชอบใจใหญ่ สองผู้เฒ่าก็ใช้อุบาย โยนลูกตูมกาโยนไปข้างหน้า ให้เราวิ่งตามไปเก็บ แล้วก็โยนให้มันกลิ้งไปข้างหน้าเรื่อยๆ จนกระทั่งเราหมดแรง ก็จะนอนหลับไปเองไม่ร้องงอแง การเดินทางผ่านป่าดงดิบ ดงแล้วดงเล่า ซึ่งทางเดินนั้นจะเป็นทางคนเดิน ทางเกวียน และทางเดินของสัตว์ป่าบ้าง กลางวันแสกๆ ยังไม่ค่อยเห็นแสงแดดเท่าใดนัก เนื่องจากต้นไม้ขนาดใหญ่มีมากมาย และมีกิ่งก้านใบดกหนาบังแสงอาทิตย์ไว้ จะมีทุ่งหญ้าบ้างก็เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้น หลายวันหลายคืนที่รอนแรมอยู่กลางป่า ท่ามกลางอันตราย สำหรับผู้ใหญ่อย่างสองปู่ที่เป็นเฒ่าอายุก็มากแล้ว เมื่อเดินมากๆก็เหนื่อยล้า แต่เราเป็นเด็กไม่รู้เรื่องราวอะไร เมื่อคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้าน ก็จะร้องไห้ไม่ยอมหยุด สองผู้เฒ่าที่เป็นปู่ก็หาวิธีหลอกล่ออย่างได้ผล เมื่อร้องไห้ไม่หยุดตามประสาเด็ก สองผู้เฒ่าจะพูดหลอกให้กลัวว่า ร้องเสียงดังเถอะ เดี๋ยวเสือมันได้ยินมันจะมาคาบเอาไปกิน ไม่มีใครช่วยนะ อย่าร้อง หลับเสียเถิดหลาน ถ้าไม่ยอมหลับผีป่าจะมาอุ้มเอาไปเป็นลูกมันนะ แต่ถ้ายังไม่หลับยังร้องสะอึกสะอื้นอยู่อีกก็จะหลอกว่า เดี๋ยวเหอะผีป่าตัวนี้มันได้ยินมันจะพากันมา เราเป็นเด็กเราก็กลัวทั้งๆที่ไม่รู้ว่าผีเป็นตัวอย่างไร เสือหน้าตาของมันเป็นอย่างไร ก็เลยไม่กล้าร้องไห้สะอึกสะอื้น กลัวผีมันได้ยินแต่น้ำตาไหลไม่หยุด จนกระทั่งเดินทางไปถึงบ้านโคกพุทธาตำบลตาลเนิ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พวกญาติญาติฝ่ายพ่ออพยพมาอยู่ที่นี่กันหลายครอบครัว จึงได้รับความอบอุ่นพอสมควร พวกเขาคงสงสารเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่ก็มีญาติฝ่ายพ่อบางคน ชอบกล่าวหาให้เจ็บใจ แล้วจะให้ทำอย่างไรเกิดมาอาภัพมีกรรม ต่อมาไม่นานจะกี่ปีก็จำไม่ได้แล้วปู่ก็เสียชีวิตลงก็เหลือแต่ย่าอาเคียบและอาหญิง อยู่มาไม่นานอาผู้หญิงก็เสียชีวิตลงไปอีกคน เมื่ออาผู้หญิงเสียชีวิตแล้วอาผู้ชายที่เป็นสามีก็หนีออกจากบ้านไป ทิ้งลูกๆไว้สามคน ซึ่งล้วนแต่เป็นเด็กๆกำลังกินกำลังนอนทั้งนั้น ภาระการเลี้ยงดูเด็กกำพร้าทั้งสามรวมทั้งเด็กชายพุทธก็เป็นสี่ ก็ต้องตกมาอยู่กับอาเคียบและย่าแต่ละวันสร้างความปวดหัวให้พอสมควร เสียงร้องไห้กระจองงอแงเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยนี้ ต่อมา ลูกของอาหญิงได้ตายไปหนึ่งคนเหลือสองเป็นอันว่าภาระทั้งหมดตกอยู่ที่ย่าและอาเคียบ ที่เป็นน้องชายคนเล็กของพ่อ ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดจะทำอย่างไรได้เพราะเป็นหลาน จะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเป็นเด็กไม่มีญาติได้อย่างไร เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องรับเลี้ยงด้วยเหตุการณ์บังคับแต่ถ้าคิดว่ามันเป็นกรรมผูกพันร่วมกันมาในอดีตชาติก็มีเหตุผล อาเคียบตอนนั้นอายุได้สิบเก้าปี เรียกว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดีไม่แพ้ใครในหมู่บ้าน เมื่อต้องมารับเลี้ยงหลานตัวเล็กๆทั้งสามคน แม่เองก็แก่แล้วจะเลี้ยงหลานๆอย่างไรไหว ทำอย่างไรหนอ หนุ่มวัยสิบเก้าตั้งคำถามตัวเองอย่างคนคิดหนัก คืนแล้วคืนเล่า แต่ก็ให้คำตอบตัวเองไม่ได้ ว่าจะทำอย่างไรดี จึงแบ่งเบาภาระการเลี้ยงหลานทั้งสามได้บ้าง อย่างน้อยๆต้องมีคนมาช่วยดูแล แล้วความคิดก็ผุดขึ้นมาในสมองตามภาษาคนชนบทนาดอน มองเห็นทางออกแบบง่ายๆ เอาเมีย เห็นทีจะต้องมีเมีย ถ้าจะหาคนอายุน้อยกว่าหรือรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่มีฐานะพวกเขาคงไม่มอง และไม่มีใครยอมมาเลี้ยงหลานตัวเล็กๆกำลังซุกซนเหล่านี้ดอก ถ้าเป็นผู้หญิงมีอายุมากกว่า หน้าตาพอไปวัดไปวาตอนสายๆได้ เธอคงยอม ซึ่งก็มองไว้แล้ว เธอมีคุณสมบัติครบถ้วนตามต้องการ ชื่อชา ชาเป็นสาวใหญ่วัยสามสิบปี คนบ้านนอกเรียกสาวในวัยนี้ว่า สาวกระทึนทึก ในบันทึกไม่มีระบุไว้ว่า เป็นสาวแก่หรือแม่ม่าย แก่กว่าอาเคียบถึงสิบเอ็ดปีเลยทีเดียว แต่อาเคียบไม่สนใจเรื่องของอายุ เพราะมันเป็นเพียงตัวเลข จิตใจที่งดงามต่างหากเป็นเครื่องชี้วัดชีวิตของคนสองคน ให้ดำเนินไปด้วยความสุขอันควรมี จึงไปเจรจาพาทีอย่างจริงจัง โดยได้ให้คำมั่นสัญญากับสาวใหญ่วัยพี่สาวว่า จะอยู่คู่กันตลอดไปไม่ทิ้งไม่ขว้าง มีสุขก็เสพสุข มีทุกข์ก็ร่วมกันหาทางออกให้ชีวิต สาวใหญ่ขอเวลาตัดสินใจเพียงข้ามคืน ว่าหนุ่มรุ่นน้องคนนี้จะมาหลอกหรือเปล่า ซึ่งตนเองก็อายุมาก เลยวัยสาวไปแล้ว คืนนั้นทั้งคืน สาวชานอนไม่หลับ ทั้งตื่นเต้นดีใจ ยิ่งกว่าจะได้ก้อนทองคำ แล้วคำตอบสุดท้ายในใจตนก็ตอบว่า ตกลงเป็นไงเป็นกัน ยอมเสี่ยง แล้วทั้งสองก็อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาเหมือนนิยาย แต่นี่ไม่ใช่นิยาย มันเป็นเรื่องจริง ถ้าคิดว่ากรรมเป็นตัวกำหนดก็สบายใจในการอยู่ร่วมกัน พอพี่ชายใหญ่รู้ข่าวว่าน้องชายมีเมียแก่ คราวนี้พี่ก็รีบเดินจ้ำอ้าวไปหาที่บ้าน กล่าวหาน้องชายชอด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  ต่อว่าอาเคียบว่า เป็นหนุ่มทั้งแท่ง อายุยังน้อย ยังไปคว้าเอาสาวแก่มาเป็นเมีย คิดได้อย่างไร บ้าหรือเปล่าไอ้เคียบ ผู้เป็นน้องชายไม่ตอบโต้ ปล่อยให้พี่ชายพูดพร่ำไป และด่าให้พอใจ เมื่อคิดว่าตนเองทำถูกแล้ว หลังอาเคียบมีเมียแล้ว เด็กกำพร้าทั้งสามคนได้อาศัยอาเคียบและอาชา เอาใจใส่ดูแลเหมือนลูก ให้ความรักความอบอุ่นทุกอย่าง ย่าเองก็ช่วยดูแลพวกหลานกำพร้าทั้งสาม ด้วยความรักความเอ็นดูตามประสาคนแก่ แต่ย่าก็อยู่กับพวกหลานๆได้ไม่นานก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา อาเคียบกับอาชา เปรียบเสมือนพ่อแม่ก็ไม่มีใครแล้วนี่ เวลาอาทั้งสองสั่งสอนและใช้ให้ทำโน่นทำนี่ไม่ค่อยเกี่ยง แม้จะยังเป็นเด็กอยู่ก็ตาม ซึ่งงานที่อาให้ทำก็เลี้ยงควายและทำนา อันเป็นอาชีพหลักของครอบครัว เมื่อเล่าถึงตรงนี้ หลวงปู่พุธถึงกับนิ่งคิดทบทวนถึงความหลัง เมื่อครั้งเป็นเด็กเลี้ยงควายและไถนา จินตนาการไปถึงคอยไล่ฝูงนกที่ลงมากินเมล็ดข้าวที่หว่านไว้ในแปลงนา ทนทรมานกับยุง ลิ้น เหลือบ ในทุ่งที่มีมากมาย หากจะพูดไปแล้วสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้ก็คือ ผีดิบคอยสูบเลือดสดๆก็ไม่ผิด หลวงพ่อพุธเมตตาเล่าต่อไปว่าการทำนาในสมัยก่อนนั้น ไม่ได้ยุ่งยากลำบากเหมือนสมัยนี้ เพียงแต่ไถนาแล้วก็หว่านเมล็ดลงไปให้ทั่ว จากนั้นก็คอยดูแลไม่ให้นกเข้ามาจิกกินจนกว่ามันจะงอก ขึ้นมาตามธรรมชาติ คราวนี้พ้นจากฝูงนกก็คอยดูไม่ให้วัวให้ควายไปกินข้าวที่กำลังงาม คนโบราณกล่าวว่า วัวควายกินหน้าในนา มันจะกินแต่ยอดข้าวเท่านั้น มันงอกออกมาไม่ได้ แต่ถ้าเจอโขลงช้างลงมากินอะไรเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะถอนกินทั้งรากทั้งต้นไม้ ไม่เหลือเชื้อพันธุ์ให้งอกขึ้นมาใหม่ได้ เรียกว่าหมดตัวเลยทันที จนกระทั่งมันออกรวงและแก่พอเก็บเกี่ยว จึงช่วยกันเกี่ยวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง และขายให้พวกที่มาขอรับซื้อ ได้แสนละห้าสิบสตางค์ หนึ่งแสนเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ดีใจแทบตายที่ได้ขายข้าว เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครซื้อข้าวมีแต่มาขอแลกหรือขอเฉยๆก็มี ต่อมาที่จังหวัดอุดรธานี เขาเปิดโรงกลั่นสุราขนาดใหญ่ ผลิตสุราออกขาย พวกโรงกลั่นสุราก็ออกเที่ยวหาซื้อข้าวเปลือกเหนียว มาหมักทำเป็นสุราในทุกๆปี แต่ซื้อไม่มาก เพราะมีโรงกลั่นสุราไม่กี่โรง ทำให้ข้าวเหลือและขายไม่ได้ ทับถมกันขึ้นมาทุกปี จนข้าวที่อยู่ด้านล่าง ผูกติดกันเป็นขอบเพราะขายไม่ทัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ขายข้าวได้ราคา คือจากแสนละห้าสิบสตางค์ มาเป็นแสนละสองบาท ขายข้าวสิบแสน ก็เท่ากับหนึ่งร้อยหมื่น ก็ได้เงินยี่สิบบาท ดีใจกันมากที่ได้มีเงินซื้อของกินของใช้ ทำนาแต่ละปี ได้ข้าวของท่วมหัวจากแรงงานของอา และของหลานกำพร้าสามคน คือเด็กชายอ่อนศรี เด็กชายพุทธ เด็กหญิงบัวลี แม้ไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่ก็ไม่เคยอดอยากเรื่องข้าวปลาอาหาร อยู่กันอย่างสบาย เพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าว เรื่องปลาหาไม่ยาก ขอให้ที่นั่นมีน้ำ ปลาก็จะมีอยู่เต็มไปหมด แต่สมัยนี้มีน้ำแต่หาปลาก็ไม่มี ที่มันไม่มีเพราะยาฆ่าแมลง มันอยู่ไม่ได้ มันพากันหนีหรือตายหมด สมัยก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทำเองใช้เอง เย็บเอง ฝ้ายก็ปลูกเอง เงินที่ขายข้าวก็ไม่ได้ใช้อะไร นอกจากซื้อยารักษาโรค และเสื้อผ้าบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้น หลวงพ่อพุธตอนเป็นเด็ก ท่านทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายคือทำงานไม่เคยหยุด ไม่เว้นว่าฝนจะตกจะร้อง แดดจะร้อน แม้แต่กลางคืนก็ต้องทำงาน ทุกข์ใจคือโดนชาวบ้านดูหมิ่นเหยียดหยาม และรังแก แม้แต่ญาติแท้ๆก็เป็นกับเขาด้วย ทุกข์กายคือทำงานไม่เคยหยุด ไม่เว้นว่าจะฝนตกฟ้าร้อง แดดจะร้อน แม้แต่กลางคืนก็ทำงาน หลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว ได้หนีออกจากบ้านไปบวชเป็นสามเณรที่วัดอินทรสุวรรณ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านโคกพุทธา ตำบลตาลเนื่อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูโพภูมิไพโรจน์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นมหานิกาย แต่มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดุจเดียวกับพระธรรมยุต หลวงพ่อเล่าถึงบรรยากาศในการบวชเป็นสามเณรในวันแรกว่า พอวันที่ไปบวช เครื่องแต่งตัวชุดที่ใส่ไปบวช พอถอดออกพับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยื่นให้ลูกศิษย์ของอุปัชฌาย์ที่เป็นฆราวาสอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน พร้อมกับกล่าวว่า นี่เพื่อน เอาเสื้อกางเกงชุดนี้ไปใส่แทนเราด้วย เราจะไม่ย้อนกลับมาใส่มันอีกแล้วชั่วชีวิตนี้ หลังจากนั้นก็โกนผมจุก ตอนนั้นเป็นนักเรียน เขายังนิยมไว้ผมจุกกัน เสร็จจากโกนผมแล้วก็เข้าโบสถ์ บวชด้วยจิตใจที่รู้สึกโปร่ง สบาย หายอึดอัด มันคล้ายๆกับว่าชีวิตเรากำลังเดินทางไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ความที่เคยได้เห็นทุกข์ในชีวิตจนแจ่มชัด เมื่อห่มผ้าเหลืองในสภาพสามเณร ก็ตามพิจารณาว่า เราเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ เมื่อสิ้นพ่อแม่ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด ต้องต่อสู้ทุกข์ทรมานลำบากมากมาย ถ้าเราเกิดมีทายาท เขาอาจจะประสบทุกข์เช่นนี้ก็ได้ จึงได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าทายาทจะไม่มี เมื่อบวชเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าชั่วชีวิตนี้จะไม่กลับไปใส่กางเกงอีก การจะลาสิกขาจะไม่เกิดขึ้นจากสามเณรพุทธคนนี้อย่างเด็ดขาด